สวัสดีครับพ้อกับผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับพี่น้อง วันนี้ครับมีส่งนะครับผม มีส่งครับส่งไปไกลอยู่ครับพี่น้องทางสุรินทร์พุ่นละครับ ก็เตรียมของแพ็คเรียบ กำลังแพ็คนะครับ รถส่งครับผมรถขนส่งรถส่งไก่นี่นะครับ มันจะมีอยู่ทุกเขตทุกอำเภอนะครับผมเขาก็โทรสั่งแล้วแต่มันก็มีหลายบริษัทนะครับผม ที่รับส่งนะครับเขาก็ลองหาในเน็ตเบิ่งนะครับถาถามผู้รู้ครับสำหรับผู้ส่งใหม่นะครับเด้อ หรือว่าผู้ที่เคยสั่งนะครับก็ขอเบอร์เขาไว้นะครับ เวลาไปรับไก่อะ เวลาไปรับไก่แล้วก็ ขอเบอร์เขาไว้นำว่าหาเที่ยมีโอกาสได้ส่งสิ ส่งได้บ่นะครับผม ส่วนราคาส่งก็อย่างเช่นว่า ราคาส่งนี่ผมอยู่ภาคอีสานแม่นบ่ผมอยู่กาฬสินธุ์นี่เขตกาฬสินธุ์นี่ คันส่งไปในเขตอีสานนำกันอยู่สี่ร้อยครับสี่ร้อยเด้ นะครับ บัดที่นี่ถ้าสมมุติว่าผมนี่ส่งไปภาคกลางก็อยู่ประมาณห้าร้อยครับ ครับประมาณนั้นนะครับ อาจจะมีอำเภอไกลๆแหน่ก็สิ ต่างกันไปแต่ว่าก็ส่วนน้อยนะครับ ที่จะหลายกว่านี้นะครับ ยกเว้นภาคใต้นะภาคใต้แพงครับผม แปดร้อยหรือพันนี่ล่ะ ประมาณนี้นะครับ ไปภาคใต้นะครับ สำหรับ ที่เขาส่งมาจากภาคกลางนำมาหาเฮามาหาเขตภาคอีสานก็สิห้าร้อยครับ ประมาณนี้ล่ะ เฮาส่งไปก็ห้าร้อยคือกัน แต่ว่าส่งในเขตภาคอีสานนี่ ก็สี่ร้อยนะครับผมราคานะครับ ราคาก็ส่ง ส่งไก่นี่ระยะเวลาก็ส่งมื้อนี้ก็สิฮอดมื้ออื่นนะครับผม จั่งผมนี่ส่งตอนเที่ยงของมื้อนี้ มื้ออื่นก็ลูกค้าก็สิได้รับนะครับ ในเขตภาคอีสานครับ อาจจะเป็นเที่ยงหรืออาจจะเป็นบ่ายนะครับ แล้วแต่เส้นผ่านนะครับผม เป็นจั่งซั้นนะครับ ก็สิมีผ่านมาเรื่อยนะครับผม ก็ไก่ราคานี่ก็บ่ได้แพงปานใดเดะครับก็บ่ได้แพงหลายนะครับผม เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์เราก็บ่ได้ซื้อมาหลายเนาะ เราก็บ่ได้ซื้อแต่ละตัวละหมื่นคือเพิ่นมานะครับ เราก็เห็นว่าสายใดดีสายใดดังสายใดมัก เราก็นำมาพัฒนาครับ อ่าซุมเซียนซุมเขาเจ้าว่าก็ พัฒนา ตามจินตนาการครับ ว่าอยากให้มันมาเป็นแบบใดนะครับผม ก็จินตนาการของเราครับ แล้วแต่เรามัก แล้วแต่เราชอบนะครับ ส่วนผมนี่ก็เลี้ยง ก็เลี้ยงปล่อยเดะครับเลี้ยงปล่อยฝูงนะครับบ่มีคอกผสมอิหยังพ่อพันธุ์ก็ใช้ ใช้สองตัวแต่ว่าอยู่คนละมุมกันมันก็บ่มากวนกันนะครับบ่มากวนกันนะครับผม
วันนี้จะไปส่งไก่ลูกค้าค่ะ ฉะเชิงเทรานะคะ
แพ็คเรียบร้อยก็เตรียมแล้วครับพี่น้อง ไปฉะเชิงเทราว่าซั่นจำผิดวันไปสุรินทร์
มารอส่งไก่ลูกค้าค่ะ
นั่งรอครับพี่น้องฮอดถนนยางแล้วก็นั่งรอครับ
นั่งรอรถอยู่ค่ะทุกคน
ก็คุยกันแล้วล่ะกับรถส่งไก่ว่าอีกสิบนาทีสิมาฮอดจุดนัดหมายครับ
เนี่ยค่ะ รออยู่ที่ถนนนะคะ หน้าโรงเรียน
คันส่งประจำเราก็ได้คุยกันตลอดนะครับ
รถบอกว่าจะมาแล้วค่ะ จะถึงแล้ว แต่ว่าก็
ก็รอก็สิบ่โดนครับ
รอนานแล้วค่ะ
ประมาณบ่เกินสิบนาทีครับประมาณนี้ครับเราก็มานั่งรอนะครับ
รอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มา
ปกติรถไก่นี่บางคันเขาจะเอากล่องไว้ให้เราเดะครับ
รถมารับไก่รถมาแล้วค่ะ
กล่องไว้ให้เราเขียนแพ็กจั่งซี้เลยครับ แบบผมเฮ็ดนี่เลยครับ
ไปเที่ยวบางปะกงนะคะสวัสดีค่ะ
บางคันเขาเจ้าก็มาฮอดก็จะได้เขียนใหม่จับใส่กล่องใหม่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ส่ำนี้แหละครับส่งไก่พี่น้อง
โอเค
ขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้ออย่าลืมกด
เดี๋ยวขึ้นรถ
Subscribe กดเป็นกำลังใจลูกซายใหญ่นะครับสิได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปให้
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ให้ลูกค้าก่อนค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัย